สวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องการสั่งสม บุญบารมีนะคะ เริ่มจากการสร้างนิสัยดีๆ ทำไมเราต้องมีนิสัยดีๆคะ เพราะนิสัยไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้เราไปลงนรกนะ <laughs> เกิดอาการมันนะฮะ แต่ว่าไปลงนรกอ่ะ ถ้าเรามีนิสัยดีเราก็จะมีสันดานดีใช่ไหมฮะ สันดานดีมันก็จะกลายเป็นชะตากรรมที่ดี พอมีชะตากรรมที่ดี มันก็จะมีการสร้างสมบารมีค่ะ และการอะไรเป็นนิสัยซึ่งจะทำให้เกิดการมีชะตากรรมที่ดีนะฮะ มีสันดานที่ดี มีบุญบารมีที่ดี อะไรคะ อะไรเป็น เป็นตัวที่จะทำให้เราสะดวกสบาย มีความสุขในชีวิต นั่นก็คือการทำทานนะคะ เพราะการทำทานเนี่ยจะทำให้เรามีความสะดวกสบายนะคะ ไม่ถูกบีบคั้นนะคะ อย่างเช่น เอ่อ เมื่อเราไม่มีความรู้ ไม่มีเงินทอง ไม่มีบ้าน คือถ้าเราอยู่กระต๊อบเนี่ยนะ เราไม่มีปัญญาใช่ไหมฮะ จะไปทำมาหากินอะไรต่างๆเนี่ย ไม่ได้เรียนหนังสืออะไรเนี่ย พอเราไม่ได้ทำทาน เราก็กลายเป็นคนยากจน ก็ถูกบีบคั้นนะ อย่างเช่นพ่อแม่ไปจับปลา จับเก็บหอย มาทำอาหารเลี้ยงลูกเนี่ย ก็เป็นการฆ่าสัตว์นะฮะ เป็นการฆ่าสัตว์ หรือแย่ไปกว่านั้นอีก ต้องไปประกอบอามิจฉาชีพ ซึ่งก็เกิดจากความไม่รู้นะฮะ อย่างเช่น ครอบครัวยากจนเนี่ย ก็จะไปต้มเหล้าขายกันนะฮะ ก็ขายกันในหมู่บ้านน่ะนะฮะ เพราะความยากจน ไอ้การต้มเหล้าขายนี่มองดูเผินๆ แล้วเหมือนกับไม่มีอะไรนะฮะ ไม่มีอะไร เพราะขณะที่ทำน่ะ ขณะต้มเหล้าขายน่ะ ครอบครัวก็อุดมสมบูรณ์นะฮะ มีเงินไปซื้ออะไรต่ออะไรอร่อยอร่อย อาหารดีๆมากินกัน มองดูเหมือนไม่มีบาป แต่หารู้ไหมว่าการขายเหล้านะให้คนอื่นดื่มนะฮะ เมื่อตายน่ะ ต้องไปตกนรกแล้วยัง ยัง ยังเป็นอย่างนี้ฮะ ทำไม ทำไมการต้มเหล้าขายเนี่ย มันทำให้ ให้เกิดบาปหนัก ศีลข้อห้าขาดเลยนะฮะ คือ คือครอบครัวที่เขาซื้อไปดื่มเนี่ย ก็แตกแยกกันทะเลาะกันนะฮะ คุณพ่อขับรถดื่มเหล้าไปขับรถไปประสบอุบัติเหตุหัวหน้าครอบครัวตาย ลูกเมีย ลูกเต้าเดือดร้อนนะ คนกินติดเหล้าด่าทอกัน มีความสุขไหมฮะ มีแต่ มีแต่ใจหมองทั้งนั้นเลยค่ะ มีแต่เรื่องที่ทำให้เกิดใจหมองนะคะ เกิดโรคภัยนะคะ โรคตับแข็งนะคะ บางทีคนที่เมาเหล้าก็ไปถูกข่มขืนมั่ง โอ้ย สารพัดมัน มัน มัน มันเป็นต้นเหตุทำให้เกิดสิ่งอื่นๆที่ไม่ดีตามมานะคะ ไม่มีสติดื่มเข้าไปแล้วทำร้ายร่างกายกันอย่างเงี้ย โอ้วันศุกร์เนี่ย ไปที่ ไปในเมืองเบดฟอร์ดเนี่ย ตำรวจงานเยอะมาก ไอ้วันไหนวันศุกร์นี่คนออกไปดื่มเหล้าเมากัน ผู้หญิงก็เมาแอ่นไปแอ่นมา ผู้ชายก็ต่อยกัน เพราะว่าไม่มีสติ หมดสติ ไม่มีสติคุมอะไรอย่างเงี้ย พูดอะไรมองหน้ากันไม่ถูกใจก็อัดกันทันทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับคนครอบครัวที่ขายเหล้าเนี่ยนะ ไม่รู้อะค่ะ ว่า ว่า ว่าจะมีกรรมหนักขนาดนี้ เพราะว่า ไม่รู้ว่าการขายเหล้าเนี่ยจะเกิดโรคภัยอาการกับคนในครอบครัวนะคะ เจ็ดชั่วโคตรค่ะ เจ็ดชั่วโคตรเนี่ยเพราะว่าการขายเหล้าเนี่ยมันไปทำให้เกิดความเสียหายกับครอบครัวอื่น ทำให้คนอื่นเขาเป็นทุกข์ เราไม่ได้เป็นทุกข์ระยะสั้นๆนะคะ มันเป็นทุกข์ระยะยาวนะคะ ตายไปก็ลงนรก ไปถูกต้มอยู่ในหม้อเหล้าอะนะฮะ น้ำทองแดงอะไรน่ะนะฮะ เพราะฉะนั้นการทำทานจึงเป็นรากฐานสำคัญนะ จำเป็นจะต้องมีเงินมีฐานะนะคะ เป็นการทำทานเนี่ยเป็นรากฐานของนิสัยอื่นๆที่จะตามมาอย่างเช่นการรักษาศีล การรักษาเนกขัมมะนะคะ คือการ เอ่อ รักษาพรหมจรรย์ ขันติบารมีอย่างเช่นความอดทน ความ เอ่อ วิริยะ ความเพียรเนี่ยนะคะ การทำทานเนี่ยเริ่มจากการให้เนี่ยเป็นการกำจัดความตระหนี่นะคะ เป็นทางที่จะทำให้เข้าถึงนิพพานโดยตรงเลยค่ะ การทำทานเนี่ยเป็นการขจัดความตระหนี่ในจิตใจของเรา การทำทานนี่มีอะไรบ้างนะคะ ลึกซึ้งมากเลยค่ะ เรื่องเรื่องธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย ดิฉันฟัง ฟังพระท่านเทศสอนเช้าเนี่ยนะคะ ก็ยังเอามาแตกแยกย่อย ให้อีกนะคะ คือว่าการทำทานนี่ทำอะไรได้บ้าง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทรัพย์อย่างเดียวนะคะ มีการให้อภัย การให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน เป็นทางออกของการทำ เวรกรรม ผิดพลาดให้เบาบางลงเหมือนยกภูเขาออกจากอกของผู้มีกรรมนะคะ กรรมชั่วร้ายอะนะคะ คนไหนที่เคยไปดู เอ่อ YouTube ของอาจารย์โอเล่นะคะ ท่านเห็นกรรมเป็นฉากเป็นฉากเป็นฉากเลยค่ะ คือคนเห็นผีอ่ะ แล้วก็ในช่องเขาเรียกในช่อง Ghost Secret นะคะ ไปดูเลย โอ้โห คนที่ไปตก ไม่ไปผุดไปเกิดเนี่ยมันมีความทุกข์ทรมานนะคะ หรืออีกช่องหนึ่งก็ลองไปดูนะคะ นี่นายแพทย์เลยค่ะ เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์นะคะ เฉพาะ คือคือช่องนายแพทย์เฉพาะทางบาทเดียวนะคะ รู้สึกว่าชื่อคุณหมออดุลชัยหรือไงเนี่ยนะคะ ลองไปค้นดู ช่องนายแพทย์เฉพาะทางบาทเดียวเนี่ย ท่านยืนยันเลยว่าอาการของโรคเวรโรคกรรมเนี่ยมีจริง แต่หาสาเหตุไม่พบ แล้วมันก็มีคำอธิบายที่อธิบายลำบากนะคะ แต่บุญของการขออโหสิกรรมเนี่ยบรรเทากรรมได้นะคะ การที่เรามีบุญเนี่ยก็เหมือนมีน้ำเยอะๆ บาปเนี่ยมันก็คือเกลือนะคะ พอมีน้ำน้อยเนี่ย มันก็เกิดอาการแสบขึ้นมานะคะ เพราะเค็ม เพราะความเค็มของเกลือหรือความ โหดเหี้ยมของ บาปอกุศลนะ ใจหมองนะคะ หรือการทำทานมีอีกหลายอย่างนะคะ การทำทานก็ยังมีการให้เวลา เวลาของเราแต่ละคนเนี่ยมีเท่ากันนะคะ เวลาเป็นของที่มีค่าให้แล้วหมดไปไม่มีเพิ่มอีกนะคะ เพราะฉะนั้นการให้เวลาคนอื่นเนี่ยเป็นการให้ซึ่ง มีคุณค่ามาก นะคะ เวลาเนี่ยมันกลืนกินชีวิต และสิ่งต่างๆ การที่นักสังคมสงเคราะห์นะคะ พี่จุ๋มก็เคยไปทำงานด้านนี้ค่ะ ทำมาตั้ง สิบกว่าปีนะคะ ทางด้าน ให้คำปรึกษาแก่ประชาชนนะ มีแต่เรื่องทุกข์ของคนอื่นนะคะ ก็นั่งฟังเขาระบายความทุกข์ ช่วยเขาแก้ปัญหานะคะ ขอมาขอความช่วยเหลือก็ช่วยเขาแก้ปัญหามาสิบกว่าปี แต่เราก็ต้อง มีการนั่งสมาธิของเราเพื่อระบายนี่ทิ้งนะคะพระท่านเวลาท่านฟังเรื่องของเราท่านก็ต้องเอา เอาไปนั่งสมาธิ จะได้ละลายทิ้งไปนะคะก็เหมือนไปรับขยะของคนอื่นมานะคะ แล้วก็ เราต้องมีทาง ถังขยะของเราเนี่ยต้องมีก้นเปิดทิ้งก็คือการนั่งสมาธินะคะทำให้จิตใจสะอาดบริสุทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ อีกอันนั้นก็คือการให้ก็คือการให้ทรัพย์ ก็จะต้องมีการช่วยเหลือกันในหมู่ญาติพี่น้อง พ่อแม่ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอานะคะแล้วก็สนับสนุนคนในสังคมอย่างเช่นพระสงฆ์นะคะมูลนิธิต่างๆถ้าเราช่วยได้ไม่ลำบากนักก็ช่วยกันไป นะคะ แต่การทำทานนี้ก็ยังมีสู่ระดับสูงขึ้นไปอีกอย่างเช่นการให้อวัยวะนะคะก็จะเป็นบารมีขึ้นไปนะคะเป็นบารมีสิบทัศ นะคะ และที่เหนือไปกว่านั้น ยังมีอีกนะคะแต่ถ้าอย่างการให้อวัยวะกันเช่นการบริจาคไตบริจาค เลือดนะคะบริจาคดวงตาพี่จุ๋มก็บริจาคหมดแล้วนะคะร่างกายเนี่ย ถ้าจะตายไป ก็ ให้เขาเอาไปใช้ได้นะคะทุกอย่างเลยค่ะเนื้อหนังลูกตา นะคะผิวหนังของพี่เนี่ยนะก็จะไปเป็นประโยชน์กับคนอื่นถ้าพี่เสียชีวิตแล้วนะคะก็จะให้เขามาเก็บเอาไปค่ะให้เป็นประโยชน์กับคนอื่นนะคะถ้าไตพี่ยังดีอยู่ก็เอาไปใช้ได้นะคะไปต่อชีวิตให้คนอื่น พี่ไปแล้วไปอยู่สวรรค์ไปอยู่ดุสิตบุรีก็ ยังได้บุญต่อไปนะคะคนอื่นเขาก็ยังใช้ดวงตาของพี่นะคะผิวหนังของพี่คนไหนที่เขาถูกไฟไหม้อะไรเนี่ยก็เอาผิวหนังไปปะปะนะคะ ก็ อย่างเช่นการที่ให้ที่เป็นแบบปรมัตถะนะคะ คือคือ บารมีสิบทัศใช่ไหมคะมันก็มีสะสิบอย่างแหละแต่มันจะมีระระดับสูงขึ้นไปคือระดับปรมัตถะคือการที่จะเข้าถึง พุทธภูมิการเป็นพระพุทธเจ้าอะนะคะก็คือการให้ชีวิต มีสมัยหนึ่งใน พระไตรปิฎก พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะท่านได้ ให้ชีวิตเลือดเนื้อแก่ ลูกเสือ นะคะให้เป็นอาหารแก่ลูกเสือเพราะแม่เสือเสียชีวิต ลูกเสือก็ได้กินเนื้อ ร่างกายของท่านนะคะ ท่านก็กระโดดลงมานะคะจากหน้าผาท่านท่านก็ได้บุญบารมีอันนี้เอาไป เป็นการสะสม บุญบารมีอย่างยาวนานนะคะหลายสิบอสงไขย ก็มียี่สิบอสงไขย แล้วก็เศษแสนมหากัปสี่สิบอสงไขยเศษแสนมหากัปแล้วก็แปดสิบอสงไขยเศษแสนมหากัป ขึ้นกับว่าเป็นพระพุทธเจ้า แบบไหนนะคะ สำหรับ ยกตัวอย่างนะคะ การให้ชีวิตอย่างเช่นในปัจจุบันเนี้ย เช่นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะคะ เขาเอาชีวิตไปปกป้องเด็กที่ถูกไฟคลอกเนี่ย ให้รอดชีวิตแต่ตนเองเสียชีวิตเนี่ย เขาก็ได้บุญบารมีอันเนี้ยมากมาย เกิดชาติใดก็จะได้เป็น ผู้เกิดในตระกูลสูง เช่นกษัตริย์ สมมุติว่า ไฟเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ย เขาไป เขาไปช่วยชีวิตใครมาได้นะคะ แล้วเขาไม่ตายเนี่ย เขาก็จะเป็นฮีโร่เลย ในหมู่ ใน ในชุมชนนั้นนะคะ ก็ได้รับความนับถือ หน้าตาได้ ได้เลื่อนยศเลื่อนขั้น ว่างั้นเถอะนะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ทำทานเนี่ยจะรักษาศีลและปฏิบัติธรรมลำบากนะคะ เพราะว่ายังไม่มีจะกินนะคะ ต้องไปประกอบอาชีพ ก็จะไม่มีเวลาในการรักษาศีล หรือว่าปฏิบัติธรรม หรือมี มีก็มีน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำทานมาจากชาติ ก่อนๆ หรือว่าเราเริ่มทำทานในชาตินี้ ชาติต่อไป เราก็จะมี ทรัพย์สินเงินทองมารอนะคะ เราเวลาเราจะปฏิบัติ รักษาศีลเจริญภาวนามันก็ทำง่ายนะคะ นะคะ ก็ลองเช็คตัวเองนะคะว่า อยู่ระดับไหนนะคะ ให้ได้ไหม นะคะบริจาคเลือดได้ไหม บริจาคไตได้ไหมถ้าญาติพี่น้องเรา หรือว่ามีคนมาขอความช่วยเหลือ นะคะเรื่อง การบริจาคไตเนี่ยเราช่วยได้ไหมนะคะ ถ้าช่วยได้ก็เป็นบุญเป็นกุศล มากๆเลยค่ะ สรุป การทำทานจะทำให้ชีวิตสะดวกสบายมีเวลาในการรักศีลรักษาศีลเจริญภาวนาเพราะฉะนั้น ก็จงช่วยกันทำทานต่อไปนะคะจะได้ มั่งมีสีสุขใครที่มาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ได้บุญได้กุศลนะคะ ถ้าเอาความดีเอาสิ่งดีๆจากวิดีโอคลิปนี้ไปทำปฏิบัติได้ก็ขอให้ สมปรารถนาในสิ่งที่ตั้งใจไว้นะคะก็ขอให้ร่ำรวยแข็งแรง มีความสุขทุกภพทุกชาติไปค่ะพี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันอีกค่ะ บ๊ายบายค่ะ